สาธุอยากเป็นที่หนึ่งเว้ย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  ห้ามแพ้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 
อ่ะ
ข่าวข่าวข่าว
แปะหัวใจเอา
ข่าวของ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไว้บนคอมเมนต์ ไม่ถนัดด่านนี้เลยว่า ไอคนทำแมปอะมันคิวยาวแต่ว่าถ้าทำทันนะ ยกโทษให้บางคนนะ อืมสามสิบล้านรักษาทุกเรื่อง <laughs> เกลียดว่ะสามสิบบาทรักษาทุกโรคสามสิบล้านรักษาทุกเรื่องเออดี อันนี้เลิศ ตายไปน้อง
มาแข่ง พี่ เราอีกสักประมาณสี่ห้าวันน่าจะมาแข่งได้
เฮ้ย พี่บาสวันนี้หนูตึงทุกเกม ห้ามแพ้เด็ดขาดยังไงก็ห้ามแพ้ เนี่ยแล้ววันนี้หนูตึงจัด ปืนที่หนูเล่นไม่เป็นหนูก็เล่นตึงจัดอะพี่โหแล้ววันนี้พี่โฟลจัดพูดเลย มา หลังไอวอลเลือดเหลือสามสิบนะครับ
พบศัตรูแล้ว
ถ้าเดินไม่ดีจะไม่ได้แบบนี้เลยพูดเลย เดินกันดีซ้อนกันดี ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี เฮ้ยซูมพี่เต็นท์ เดี๋ยวถ้าของมีปัญหาก็เต็นท์หน้าเลยละกัน เต็มหัวเลยน่ะ เอาเอายังยังยังเหลืออีกตัวโทษแจ๊อีกแล้ว <laughs> เออาจจะแอคอย่างเดียวเลยอะโทษทีละกัน สองเต็นท์นั่นน่ะเห็นปะมาแล้วน่ะ ตกใจ ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ได้ที่หนึ่งแน่เลยที่หนึ่งที่หนึ่ง พรุ่งนี้เขาจะมาส่งให้อีกนะคะตัวเองห้าร้อยวันนี้เอาไปสี่สิบดวงก่อนโอเคขอบคุณดาวสี่สิบดวงจากพี่ตั้มนะคะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ เย้วันนี้เล่นดีวันนี้เล่นดีใครเพิ่งมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจกันนะคะหนูมี stream ทุกวันเลยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจจ้ะ <coughs> วันนี้เล่นดีวันนี้เล่นดี เล่นดีทีมดีอารมณ์ดี